เคยสงสัยกันไหมคะว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงเนี่ยเขาใส่ส่วนผสมอะไรลงไปถึงได้หอมกลมกล่อมนะคะในรสชาติของน้ำนี่เลยค่ะอย่างที่เห็นนะคะเห็นแล้วก็น่าทานมากอยากทานก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาทันทีเลยค่ะนั่นก็คือส่วนประกอบอย่างหนึ่งนะคะในการใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวก็คือเร่วหอมนั่นเองค่ะชนิดนี้นะคะก็คือเร่วหอมจันทบุรีนะคะถือว่าเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งด้วยค่ะไม่ว่าจะใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวนะน้ำพะโล้น้ำก๋วยจั๊บคือได้หมดเลยนะคะก็จะมีแบบปลูกนะคะแบบนี้แล้วก็จะมีแบบแบบทานนั่นก็คือการที่เราเนี่ยเอาไปปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะหรือว่าจะไปตำเป็นพริกแกงก็ได้นะคะนี่ก็คือดอกของเร่วหอมนะคะเป็นตัวอย่างนำมาให้ทุกคนได้ชมกันสามารถจิ้มน้ำพริกทานได้นะคะส่วนตัวนี้เลยก็คือเร่วหอมนั่นเองค่ะที่ใช้ทานนะคะแบบนี้ใช้ปลูกไม่ได้ค่ะเราไปดูกันนะคะไปทำความรู้จักพร้อมๆกันค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือส่วนของไหลของเร่วหอมนะคะที่เราใช้หรือว่านำไปปรุงอาหารนั่นเองค่ะเรามาดูส่วนต่างๆของเขานะคะรวมถึงสีแล้วก็วิธีการใช้ด้วยอ่ะนี่นะคะเราก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะอย่างที่เรากำลังกำอยู่เนี่ยถืออยู่เนี่ยคือสีนี้นะคะคือนำมาใช้ใส่ปรุงอาหารได้กำลังดีมากๆเลยค่ะด้วยความที่เขาว่าเริ่มมีอายุที่แก่กำลังดีเหมาะใช่ไหมคะทำให้น้ำเนี่ยหอมฉุยเลยค่ะแต่ว่าถ้าอ่อนเกินไปแบบสีนี้นะคะความหอมก็จะลดลงไม่ใช่ว่าไม่หอมนะคะแต่ความหอมเนี่ยจะน้อยกว่าเท่านั้นเองทุกคนหลายๆท่านเข้าใจว่าอุ้ยต้องสีชมพูใช่ไหมคะเนี่ยส่วนบนขึ้นไปนะที่ชี้จะเป็นลำต้นจริงแล้วอะดูนะแต่ส่วนนี้ค่ะที่หายหายไปนี่ก็คือจะเป็นไหลของเขาที่เขาแทงไปที่ดินนะคะ และนี้ก็เราทำการดึงมานี่ก็คือดึงมาตั้งแต่ส่วนหัวตัดใช้ได้ตั้งแต่ส่วนหัวลงมาจนถึงไหลนะคะลำต้นเราไม่ได้ใช้ค่ะลำต้นเราจะใช้ไม่ได้นะตรงเนี้ยเห็นไหมที่มันหายหายไปเนี่ยค่ะบางทีมันติดกันไงเราก็ต้องตัดเพราะว่าไม่งั้นแล้วมันก็จะเกะกะนะ ขึ้นไปก็จะเป็นลำต้นลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ได้ ใช้ได้เกือบหมดนะคะยกเว้นลำต้นอย่างเงี้ยหน่อนี้ก็ยังอ่อนอยู่กลางๆนะคะไม่ถือว่าได้อ่อนไม่ถือว่าอ่อนมากสีให้สังเกตดูจากสีเนี่ยลำต้นจะขึ้นข้างบนนะคะส่วนหน่อเป็นสีชมพูเนี่ยคือเขายังมีอายุที่ไม่นานเท่าไหร่นะความหอมก็มีแต่ว่าถือว่าน้อยกว่านะคะหน่อที่แก่เนี่ยเห็นไหม ไหลของเขาจะแทงไปเรื่อยๆรอบๆหน่อนั่นเองค่ะเนี่ยรอบๆหน่อหรือว่ารอบๆต้นของเขานะคะยาวไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นเป็นต้นใหม่นะแล้วก็ดึงคือวิธีการคือมันต้องดึงออกมาใช้เวลาหน่อยนะคะในการที่จะขุดของรากเร่วของเขาค่ะ นี่ก็คือหัวอันนี้ก็กำลังดีเห็นไหม เนี่ยค่ะ หัวของเขาค่อนข้างใหญ่สมบูรณ์เลยล่ะ ทำการล้างน้ำนะคะ ให้สะอาดแบบนี้ใช้ปลูกต่อไม่ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ได้ชมกัน ระหว่างสีนี้นะคะ สีนี้บอกเลยว่าใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวหอมมากนะ แต่ทุกคนมักจะเข้าใจผิดว่าอยากได้สีชมพู ใช่ไหม เพราะว่าเอ้ยมันดูสวย สีมันดูแบบเหมือนสดอยู่ วิธีการเก็บ ก็เก็บได้น้อยกว่านะคะ ระยะเวลาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เทียบกันเลยค่ะ เห็นไหม ขวาก็จะเป็นหน่อที่ยังอ่อนอยู่ แต่ว่าสีสวย ซ้ายเป็นหน่อที่แก่แล้ว แต่ว่าสีไม่สวย แต่ความหอมหอมกว่า ถ้าแบบนี้จริงๆอ่ะ ถ้าคนที่เขารู้จักเร่วเป็นอย่างดี เขาจะไม่ค่อยใช้นะคะ ใช้ใช้ได้ แต่ว่าใช้ปนกันผสมกัน แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้แต่สีชมพูเนี่ย ความหอมจะน้อยกว่า เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีปนๆกันไปนะคะ เพราะเวลาดึงมันจะต้องดึงออกมาหมดเลย แต่เป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะเอาแต่สีชมพูใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้ปนๆกัน น้ำมันก็จะหอมนะ เนี่ยลักษณะ ของไหล บางคนก็เรียกว่ารากเหง้านั่นเองค่ะ อ่ะ เนี่ยคือรากเหง้าของเร่วหอมนะคะ หัว หัวแบบนี้คือสมบูรณ์มากๆค่ะ ยังโตได้อีกนะคะ เนี่ยเวลาเราดึงเราตัดเราก็ต้องเอาดึงออกมาทั้งหมด อืม หรือถ้าไม่ใช้หัวเราก็เก็บไว้ เขาจะเกิดเป็นลำต้นต่อ นี่แบบนี้ค่ะ เขาจะอยู่ใต้ดินแล้วก็เลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วขึ้นมาเป็นต้นใหม่อีกต้นหนึ่งนั่นเองค่ะ สีสวยนะ ถ้าพูดถึงความหอมต้องสีนี้ อ่ะ มันจะมีข้อสงสัยอีกนิดนึงที่ลูกค้า ไม่เข้าใจนะคะ นั่นก็คือว่าเห็นไหมว่าขาวๆนี่คือรานะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าไปแล้วเจอแบบนี้ล้างน้ำออกแค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องซีเรียสเลย เพราะว่าเป็นปกติของเขานะคะ อะไรที่เป็นของสดนะ แล้วอะไรที่มันแบบอบไปอับชื้นราต้องขึ้น แต่ไม่ได้เป็นอันตรายแต่อย่างใด ยังใช้ได้ปกติ ปกติค่ะ ล้างน้ำออกเท่านั้นเองนะคะ วิธีการเก็บก็คือแช่ช่องฟิต ฟิตให้แข็งเลยนะคะ พอจะใช้เราก็นำออกมาใช้อีก อ่ะ มาดูแบบนี้อีก อันนี้ก็คือสีดำ เห็นไหม ข้างในเริ่มแห้ง แบบนี้ล่ะค่ะที่ว่าหอม คือรับไปแล้วก็ไปทุบ ทุบเบาๆ พอแตกเราก็ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวไป การใช้ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ สามแท่ง แท่งประมาณแบบยาวคืบนึง แค่นั้นเองค่ะ เนี่ยสีแบบนี้นานๆจะเจอทีนะคะ มันจะเป็นบางช่วง อย่างช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยสวย ลูกค้าก็คิดว่าเก่า หรือบางทีเนี่ยมันชื้นไปใช่ไหม ก็คิดว่าเน่า จริงๆไม่ใช่นะคะ ถึงไส้ใน ไส้ในอ่ะ ไส้ในของเขาอะจะแบบออก ออกดำๆนะ ออกแบบเหมือนแบบ เออ มันไม่เขียวอะคือเนี่ยค่ะ คือตัว ตัวชูโรงเลยนะ ทำให้หอมแบบเนี้ยไม่ค่อยเจอนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีปนไปบ้าง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า อุ๊ย เอาของเก่าไป หรือว่ามัน โอ้โฮ ทำไมใส่แบบนี้มา ไม่โอเคเลย ไม่ใช่นะคะ ถ้าใช้เป็นนะคะ รับรองว่าหอมฟุ้งเลยค่ะ ไม่ได้เกิดอาการกลิ่นเน่าเหม็นใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่คือเป็นลักษณะของเร่วโดยเฉพาะ แต่ถ้าแบบนี้สีชมพู ดูสดใสสะอาดจริง เก็บได้ไม่นานนะ ข้างในยังกลวงอยู่นะคะ อ่า ยังแตกง่ายยังบอบบางอ่ะ คือเขายังไม่ได้ที่ของเขาอะ อ่ะ พูดง่ายๆแบบนี้นะคะ แต่ความสวยสวยแน่นอนใช่ไหม เว- เวลาใช้ก็ใช้ปนๆกันเท่านั้นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของเร่วหอมนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเรามาได้นะคะ ส่งทั่วประเทศค่ะ สำหรับเร่วหอมจังหวัดจันทบุรีนะคะ สนใจก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก เจ็ด สี่ ห้า หรือแอดไลน์ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก เจ็ด สี่ ห้า แอดไลน์จากเบอร์โทรค่ะ